สดนะคะพี่น้อง โอ้โห นะคะ มื้อนี้มาพักอยู่บ้านปางคามนะคะ ตำบลอะไรนะพี่
ไฟปลอมแบบ
ตำบลอะไรอีก ไม่ใช่ อันนี้อำเภอ
นาปู่ป้อม
ปางมะค่า
ตำบลเหรอคะ ตำบลปางมะผ้า
แม่น
ตำบลนาปู่ป้อม ค่ะ
เดี๋ยวเขามาทางไหนบ่แม่น นาปู่ป้อมไปตรง เอ้ย แม่นบ่วะ
ตำบลนาปู่ป้อม อำเภอบางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ทะเลหมอกค่ะพี่น้อง โอ้
เถียงเขาอยู่
ทะเลหมอกค่ะ วันนี้นอนที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ อุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่อะปะ
12
12 องศาค่ะ อากาศกำลังดีค่ะ
น้องให้ขึ้นแล้วน้อยได้อยู่เนาะ
ตอนนี้เวลากี่โมง เกือบ 6 โมงครึ่งค่ะ ทีมงานกำลังเตรียมตัว ทีมงานสายบุญกำลังเตรียมตัวไปทำบุญอีกที่หนึ่งนะคะ ภูผา ภูผา สนุกไหมลูก โอ้ โอ้ย อยากเก็บบรรยากาศมาฝากแฮงนะคะพี่น้อง โอ้ ทะเลหมอกอยู่กับเฮาเลย เนี่ยค่ะ เห็นเป็นหลังคาขาวๆ อ่ะ หมู่บ้านนะคะ นอนในหุบเขาเลยนะคะ บ้านเขาเป็นหุบเขาเลย
เย็นเกินไป
ออกให้เห็นทางก่อน
บรรยากาศทีมงาน
เย็นมากเลยค่ะเมื่อคืนนี้
เย็นมากเลยค่ะ พี่นุชว่า
เย็นใครอยู่ บอกจะหน่อยเปิดพัดลมเปิดอยู่เบิดคืนอยู่
ไม่ เดี๋ยวเราจะไปรถอีกรถหนึ่งคันหนึ่งอะไรอะ
1193 1193 Go to แม่ฮ่องสอน ภูผาครับ มา บรรยากาศนะคะ เป็นบ้านพักโฮมสเตย์ค่ะ เจ้าของบ้านน่ารักมากนะคะ
ได้อยู่แล้ว รถเก๋งได้อยู่แล้ว ทำท่าตื่นเต้นอย่างนั้นเลย
ทำท่าตื่น นี่อันนี้เต็นท์เรานะนี่
บรรยากาศ
จ้า เดี๋ยวเราพี่จะเอากลับบ้านด้วย
บรรยากาศ บรรยากาศเด้อพี่น้องเอ๋ย เชอรี่ไปกับภูผาไหม ว่าซั่น เนี่ยค่ะ นอนอยู่ข้างล่างก็เป็นหน้าผาลงไปนะคะ เป็นบ้านชาวเขา โอ้ บรรยากาศดีแฮงค่ะพี่น้อง แต่ว่าทางมาก็แสนยากเลยค่ะ นะคะ ยังเป็นหมอกอยู่นะคะ นี่ค่ะ ทางลงนะคะ ทางลงเพิ่น อีเก๋งน้อยขึ้นมาบ่ได้เลย <laughs> ทางลงทางเข้าบ้านเพิ่น เป็นเนินลาดไปเลยนะคะ สุดยอดอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ มีโอกาสมานะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ณ ปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เป็นหลังคานะคะ หลังคาสีขาวๆ อะค่ะ หลังคาสีขาวๆ เป็นบ้าน เป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านนะคะ พ่อ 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 ดูลูก ดูลูก ภูผาระวังนะลูก นะครับ
สวยดิ สวยดิ
พี่ภูผาหันหน้ามาเลยลูก
ภูผาสนุกมากเลย ว่าซั่น สนุกไหมครับลูก
เราไม่เห็นทะเลหมอกแต่เราหมอกมันอยู่กับเราเลยค่ะ
หมอกอยู่กับเราเลย โอ้ย ทะเลหมอกค่ะ มาถึงแล้ว โอ้ อากาศสุดยอดเลย ค่ะ สำหรับบรรยากาศมื้อนี้เก็บมาฝากกะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะพี่น้อง ค่ะ กะห่างหายไปโดนนะคะ มื้อนี้สตรีมไลฟ์สดไปเลยนะคะ ค่ะ สำหรับการติดตามก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ